สวัสดีครับ เอฟ ซี มาต่อ อี พี สาม นะครับ มาถึงซอยภาวนานะครับ ตอนที่วิ่งจากคลิปที่แล้วนะครับลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด มาถึงนี่รถค่อนข้างโล่งนะครับ วิ่งมาถึงซอยภาวนาแล้วก็เริ่มติดอีกช่วงหนึ่ง ก็เลยทำคลิปนะครับ เลยซอยภาวนาไปก็ชิดขวานะครับ วิ่งตลอด แต่ตรงนี้ก็จะมีทางกลับรถเยอะนะครับ อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่อยๆไปนะครับ ก็ให้ทางเพื่อนร่วมทางนะครับ นี่ตัวนี้เห็นไหมครับ มีมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเมื่อสักครู่ สะพานจะเป็นทางขึ้นรถไฟฟ้านะครับ สะพานลอยเห็นไหมครับ เดินเชื่อมเข้าสถานีรถไฟฟ้าซอยภาวนา ตรงนี้จะเป็นลาดพร้าว สี่สิบสี่ ติดกับธนาคารกรุงเทพนะครับ ธนาคารกรุงเทพซึ่งเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมหรือออกแบบตึกในรูปแบบโบราณนะครับ ที่ ที่เคยมีหลายๆสาขานะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับ นี่ตัวนี้ เอฟ ซี นี่เห็นไหมครับ แต่มันสะพานลอยบังไว้มองไม่ค่อยเห็น ต้องเลยไปนิดนึง อยากให้ดูเห็นไหมครับ นี่คือแบงก์กรุงเทพ อืม นี่ มองไม่เห็นนะครับ สะพานลอยบัง ก็ เราก็จะผ่านมาตรงนี้มีปั๊มด้วยนะ ปั๊มเชล ก็ใช้ประจำนะ ปั๊มเชลมีแลกแต้มแลกอะไรด้วยนะครับ มีสมาชิก ไปเติมครั้งละพันกว่าบาท เต็มถังประมาณพันสองนะครับ เมื่อวานเติมไปพันสองน้ำมัน ปั๊มเชล ตัวนี้ก็ตัดแต่งต้นไม้สวยงามแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นสามระดับ มีต้นกฤษณา ต้นชาดัด แล้วก็เทาไร ต้นสูงๆ เป็นเทาไรดอกสีเหลืองๆนะครับ น่าจะเป็นสัญญาณหรือสัญลักษณ์ว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เลยเอาเทาไรมาลงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่กลับรถข้างหน้า ห้าสิบ เมตรกลับรถนะครับ แต่เราก็ต้องชิดขวา เพราะว่าจะเลี้ยวขวานะครับ ตียังไงก็ไม่พ้น ต้องชิดขวา นี่ตรงนี้ที่กลับรถ อืม ที่กลับรถเยอะมาก สองสามแห่งเลยนะครับ สี่ติดกันมันไม่ใช่นะ โอ้โห เขาทำไว้เกือบทุกซอยเลย นะครับจริงๆไปที่เดียวก็ได้ แต่ว่าจะเข้าไปในซอยเห็นไหมครับนี่ซอยดับเพลิง เนี่ยตอนนี้ดับเพลิงลาดพร้าวเห็นไหมครับ ก็มีที่ขับรถ อืม สองที่เลยนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ข้างหน้าข้างหลัง น่าจะเอาไว้อำนวยความสะดวกให้ เวลารถออกไปปฏิบัติงานเนาะ เหตุฉุกเฉินจะได้ออกงานออกไว เนี่ยตอนนี้เราก็ รออีกสัญญาณไฟแดงอึดใจเดียวก็ถึงแล้วนะครับศาลแพ่ง รัชดานะครับ ให้ดูต้นไม้สวยๆให้ดูวิวข้างทาง ให้ดูคอนโดคอนกรีตนะครับเมืองคอนกรีตกรุงเทพนะครับยามเช้า ท้องฟ้าก็เริ่มที่จะ สีครามแล้วนะครับเมฆเริ่มจะจางหายไปบางส่วน ป่ากล้วยก็มีนะป่ากล้วยในดงคอนกรีตนี่สิให้ดูตรงนี้ มองไปนู่นเห็นไหมครับ คนละฝั่งป่ากล้วยเห็นไหมครับนู่นต้นกล้วย แล้วก็ ทีนี้เราพยายามไม่ให้เห็นทะเบียนรถข้างหน้านะครับเป็นเป็นที่เรียกว่า พี ดี ซี เอ ข้อมูลส่วนบุคคล ไม่สมควรที่จะไปถ่ายเหมือนกับเป็นการละเมิดสิทธิ์นะครับ เป็นตามพระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็พยายามที่จะ ไม่ถ่ายบุคคลที่สามหรือบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในคลิปนะครับ จะทำให้เป็นการละเมิดสิทธิ์ ยิ่งกฎ YouTube นะครับถ้าทำผิดกฎ ทาง YouTube นี้จะลบช่องเลยนะครับลบช่องออกจาก ระบบ YouTube ไปเลยนะครับแอด ยังโดน อุทธรณ์สองครั้งถึงจะได้มานะครับโดนลบสองครั้งในช่วงเดือนที่ผ่านมา ก็ทำการอุทธรณ์ต่อ YouTube ว่าเราไม่ได้ละเมิดนะเราถ่ายคลิป เอ่อเหมือน การเดินทางคลิปการออกกำลังกายนะครับคลิปที่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้ใครไม่ได้ไป ยุยง ส่งเสริมให้ใครผิดศีลธรรมอันดีนะครับ มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟในการทำ YouTube นะครับบางทีก็ ทำให้การพิจารณากฎ ของ YouTube กฎชุมชนต่างๆบางที ใครที่ไม่เคยทำมือใหม่ก็อาจจะโดนลบช่องนะครับบางทีช่องมีผู้ติดตามเป็นแสนๆโดนลบ โดนลบช่องก็มีนะครับ เอฟ ซี หรือช่องปลิวเขาเรียก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังในการ เสนอข่าวโอเคนี้เห็นไหมครับ รถไฟฟ้ากำลังทะยานไปสถานีปลายทาง สถานีสุดท้ายคือสถานีลาดพร้าวตรงห้าแยกเออตรงแยกรัชดา ก็จะไปเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะครับ หรือเขาเรียกว่า เอ่อ ไป เชื่อมนะครับ เชื่อมต่ออีกอีกสายหนึ่งนะครับ ก็ได้นะครับ เอฟ ซี ใครจะไปเดินทางไปที่ไหนอะไรยังไงมันก็สะดวกนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า interchange station นะครับ ก็คือเหมือนเป็นสถานีที่เปลี่ยนเส้นทางนะนั่นเองนะครับ อย่างเช่นสยามก็จะมี interchange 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 station เหมือนกันสยามก็จะไปทางนู่น บุคโลจะไปทาง เอ่อตากสินก็จะไปอีกเส้นหนึ่งไปเปลี่ยนตรงนั้นนะครับ เอ่อรถเลื่อนแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็คลิปนี้ก็น่าจะแปดนาทีเหมือนกันนะครับ ไฟไฟเขียวไฟแดงนี้ไม่น่าไม่น่าจะผ่านนะ น่าจะติดอีกอีกช่วงหนึ่ง เราพยายามที่จะ วิ่งด้วยความระมัดระวังนะ เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่ได้วิ่ง ไวนะ เพราะว่าหนึ่งเราดูรถ ดูรถนะครับ เผลอๆอาจจะทันนะถ้าทำไมถึงยาวจังไฟเขียวไฟแดงชุดนี้ งงว่าทำไมยาวจัง ปกติแล้วจะแป๊บเดียว โอ้ถ้าทันนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ ไฟเขียวนี้ชุดนี้ เราเลี้ยวไปถึงนี่ก็ถึงศาลแล้วนะครับ เอฟ ซี นิดเดียวเอง ดูที่กระบะคันนี้จะไปไหนจะกลับหรือว่าจะตรง บางทีเขาอาจจะแทรกกลับ โอ้ ตรงไปโอเค ก็โชคดีนะ เอฟ ซี เราเลี้ยวมาเข้าศาลแล้วนะครับ ก็จะวิ่งชิดซ้ายนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งตรงไปอีกนิดหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นใต้เรียกว่า บางบางท่านที่เขาเดินมาศาลเขาจะลงสถานีแล้วก็เดินไป ก็ก็แป๊บเดียวนะนี่เห็นไหมครับ เดิน เดินฟุตบาทไปนี่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ไม่ไม่ไกลนะครับ ประมาณ สองป้ายรถเมล์ได้นะ เดินในกรุงเทพเดินแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับถ้าจะไปเจ้าที่ศาลก็เดินเอา ทนายนะครับก็เดินได้นะรถไฟฟ้า นี่ ตัวนี้จะเป็นศาล แขวงพระนครใต้เอ้ยพระนครเหนือที่ทำการใหม่ ยังไม่เปิดน่าจะปลายปีนี้น่าจะเข้าได้นะครับ เราวิ่งไปอีกนิดหนึ่ง ศาลแพ่งศาลอุทธรณ์ โอเคนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ